นี่นะคะ เรือที่เราจะไปสปีดโบ๊ท มาเลยมาเลย
ลำไหนครับ
ลำนี้ลำนี้มาเลย
โอเค
มาเลยค่ะ มาเลย
เอากระเป๋าไว้ข้างหลังนี้ได้ไหมคะ
มาโบกมือเดินไปทางนี้ก็ได้ เดินไปข้างหลังก็ได้ค่ะ ไปข้างหลังก็ได้ เออ มา
อุ้ยร้อนเร็วๆอุ้ยร้อน
สาวรองเท้าไม่ใส่ก็เป็นงั้นแหละ
เขาบอกให้ลงทางนี้
ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ค่ะ ไปเลย มาเลยค่ะ มาเลย มา แล้วก็นี่นะคะ คนถ่ายวิดีโอ ไปเรา เดินลงเรือไปกัน อ้าว ว้าว นี่นะคะ เรือที่เรากำลังจะไป แม่เจ้าเหม็นใช่หรอ ฮะ เรานั่งข้างหลังเลยเหรอ
อ้าว
นี่
เข้าไปอ่ะ
ใส่ อ้าว โอเค เดี๋ยวเราใส่ชุด